สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อัปเดตข่าวสารวันนี้นะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 10 เดือนมีนาคม 2568 นะครับ วันนี้มีข่าวสารเกี่ยวกับโครงการ Digital Wallet นะครับ เฟสที่ 3 นะครับ ซึ่งเขาได้มีการเคาะรายละเอียดแล้วว่ากลุ่มต่อไปที่จะได้รับเงินดิจิทัลเนี่ยมา เป็นใครบ้าง และกลุ่มไหน และกลุ่มที่ไม่ได้รับเนี่ยจะได้รับช่วงไหน เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดกันนะครับ ข่าวสารนี้มาจาก ไทยรัฐออนไลน์นะครับ ซึ่งเขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยมีการเคาะแจกเงินหมื่นแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ากลุ่มนี้ซึ่งเป็นกลุ่มที่3เนี่ยก็จะได้รับสำหรับกลุ่มวัยรุ่น นะฮะอายุ 16 ถึง 20 ปี ซึ่งเขาบอกว่าคาดว่าจะแจกเนี่ยในช่วงเดือนมิถุนายนถึงต้นเดือนกรกฎาคมนั่นเอง ซึ่งเขาให้ผลว่าทำไมถึงต้องเป็นกลุ่มนี้เขาบอกว่าเพราะเป็น ผู้มีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีนั่นเอง คือมีความพร้อมนั่นเองนะฮะ ซึ่งเขาบอกว่ากลุ่มทำงานนะครับ หรือว่ากลุ่มอื่นๆที่นอกเหนือจากกลุ่มนี้เนี่ย ก็จะได้รับสิทธิ์ในเฟสต่อไป อันนี้ต้องรอดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งจากการที่ให้ข่าวนะครับ ความคืบหน้านี้นะครับ ก็เป็นข่าวของคุณพิชัยชุณหวรรณนะครับ ซึ่ง เป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งเขาบอกว่าเขาอยากให้การ ดิจิทัลวอลเล็ตกลุ่มนี้เป็นเรียกว่าเป็นเฟสแรกแล้วกันเนาะ เพราะว่าเขาบอกว่า จากเดิมเนี่ยที่ปีที่แล้วเนี่ยที่แต่ละคนที่ได้รับมาเนี่ยเป็นเงินสด แต่ว่าสำหรับเฟสนี้เนี่ยจะเริ่มต้นเป็นการแจกเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนั่นเอง ซึ่งหมายความว่าเขาจะควบคุมการจ่ายเงินนะครับ ใช้โทรศัพท์เนี่ยไปสแกนจ่ายตามร้านค้าที่ลงทะเบียนต่างๆ มีการกำหนดด้วยนะครับว่าจะเอาไปซื้อ เอาไปจ้าง เอาไปใช้จ่ายอะไรได้บ้าง และอะไรใช้ได้บ้าง อันนี้ครับ ต่อจากนี้ก็จะไม่ได้เป็นเงินสดนะครับ ก็เป็นหลักการอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่ากลุ่มแรกนี้นะครับ ประชาชน อายุ 16-20 ปีเนี่ย เขาบอกว่าตอนนี้เห็นชอบในหลักการแล้ว แล้วก็เดี๋ยวคาดว่าจะมีการแจกเงินเนี่ยในช่วงไตรมาสที่ 2 ถึงไตรมาสที่ 3 นะครับ เขาบอกว่าขอดูเรื่องความเรียบร้อย รวมถึงความคุ้มค่าในอนาคตก่อน นะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าในส่วนรายละเอียดตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวจะต้องเอานำเสนอคณะรัฐมนตรีอีกรอบนึงนะครับ ว่า เคาะรายละเอียดมาแล้วจะอะไรยังไง กำหนดอะไรซื้อบ้าง อะไร ต้องสแกนจ่ายยังไงนะฮะ การยืนยันตัวตนจากการที่ลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐแล้ว จะมีการทำยังไงต่อบ้างนะฮะ ซึ่งเขาบอกว่า รายละเอียดการใช้เงินเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนเดิม แต่ว่าเขาจะมีการเรื่องของสินค้า ที่ไม่กำหนดห้ามนะครับ คือเขาจะมีการกำกับดูแลการลงทะเบียนของร้านค้านั่นเองนะครับ ว่าร้านค้าที่เข้าร่วมเนี่ยจะเป็นร้านค้าประเภทไหนบ้างนะฮะ อันนี้จะไปดูที่ร้านค้าแทนนะฮะว่าร้านค้าแบบนี้เข้าร่วมได้ไหม ร้านค้าแบบนี้เข้าร่วมได้ไหมนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ายกตัวอย่างเช่นนะครับ หากเอาไปใช้ในร้านค้าโชห่วยที่มีสินค้าหลากหลายเนี่ย ก็สามารถที่จะซื้อได้ทุกประเภทสินค้านั่นเอง นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าอาจจะไม่ได้มีการกำหนดแล้วว่าเอ้ย ของประเภทนี้ซื้อไม่ได้ อันนี้ซื้อไม่ได้ แต่ว่าจะไปดูที่ร้านค้าแทนเนาะ ซึ่งเขาบอกว่าจะมีการปรับเปลี่ยนให้ง่ายขึ้น โดยเขาบอกว่า การขึ้นเงินสดของร้านค้าเนี่ยให้ทุกร้านค้าเนี่ยสามารถขึ้นเงินได้โดยไม่จำกัดกลุ่มที่อยู่ในการเสียภาษี ดังนั้นร้านค้าต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร้านโชห่วยต่างๆเนี่ยก็คือถ้าไม่ได้เสียภาษีก็สามารถที่จะ ลงทะเบียนเข้าร่วมได้เหมือนกันนะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าการกำหนดรายละเอียดแบบนี้ก็เพื่อจะให้เกิดความสะดวกแก่ร้านค้าต่างๆนั่นเองนะฮะ แต่ก็อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันว่าไม่รู้ว่าในอนาคตถ้ามีการสแกนเยอะๆแล้วจะมีการเรียกภาษีอะไรยังไงหรือเปล่านะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าคิดเหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาบอกต่ออีกนะครับว่าสำหรับส่วนของคนที่ลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐ ในส่วนของอื่นๆนะครับที่อาจจะไม่ได้รับเงินในรอบนี้เขาบอกว่าเขามีการเก็บเม็ดเงินไว้อยู่นะครับอีก 150,000 ล้านบาท ซึ่งเขาบอกว่ากรอบระยะเวลาในการใช้เงินก็เหลือไตรมาสเดียวก็คือไตรมาส 4นะครับของปีนี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่ากลุ่มถัดไปเนี่ยก็คาดว่าจะใช้เวลาอีกไม่นานนะในการที่จะ พูดถึงรายละเอียดแล้วก็อาจจะมีการกำหนดแนวทางว่าเอ้ยคนที่ลงทะเบียนไปใครที่ผ่านการตรวจสอบแล้วได้รับเงินบ้างจะต้องทำยังไง นะฮะซึ่งเขาก็คาดว่าน่าจะดูส่วนแรกก่อนเนาะก็คือส่วนของเฟส 1สำหรับคนที่อายุ 16-20 ปีก่อน นั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้ซึ่งก็ เป็นที่น่าหมายตาเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วสำหรับ Digital Wallet เนี่ยก็มีการลงทะเบียนมาประมาณ1น่าจะประมาณ1ปีแล้วไหม ซึ่งหลายๆคนก็กำลังรออยู่นะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนก็เป็นกลุ่มของ คนทำงานนั่นเอง ดังนั้นเดี๋ยวจะติดตามมาให้แล้วกันนะครับว่าในส่วนนี้จะได้รับเงินตอนไหนนะฮะในส่วนของกลุ่มอายุ 16-20 ปีตรงนี้ก็ต้องรอเหมือนกันสำหรับการนำเสนอคณะรัฐมนตรีก่อนนะฮะถ้าอนุมัติแล้วรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวคงจะมีการแจ้งอีกทีหนึ่งว่าสามารถใช้แอปพลิเคชันทางรัฐไปสแกนจ่ายกับร้านค้าอะไรยังไงได้บ้างเดี๋ยวคงมีรายละเอียดมาแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปมาเล่าให้ฟังเป็นประจำแบบนี้อีกเช่นเคยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ